หาเบิ่งยาง เต็มถ้วยอยู่ แต่ปาดหน่อยโพด กรีดแค่นี่แหม ประมาณ 4 นิ้วหนึ่งแหม เพิ่นบ่เคยกรีด เพิ่นบ่เคยกรีด อันนี้เด้เนี่ย อันนี้ก็น้อยหนึ่ง ก็เต็มถ้วยอยู่ ทุ่งนาป่ายาง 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 บ่เคยใส่ปุ๋ยเลย บ่เคยเฮ็ดอิหยังเลย ปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆ ปล่อยทิ้งไว้ซื่อๆ ทุ่งนาป่ายาง เบิ่งตัวนี้เด้ เป็นจั่งใด ตัวนี้ก็ประมาณ 4 นิ้ว แต่ความเป็นจริงนี่น่าสิกรีดฮอดพี้ ฮอดพี้ แผลมันน่ะ น่าสิลงมาฮอดพี้ น้อยแฮง เพิ่นย้านมันตายแล้วหวา เพราะว่ามันแล้ง มันแห้ง มันแห้ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าพุ้นอยู่ ป่านี่ ต้นยางตามมีตามเกิด ก็ได้อยู่ในระดับหนึ่ง ใบบ่มีเลย ใบบ่หนา เพราะว่าบ่เคยใส่ปุ๋ยเลย แล้วก็ปลูกระยะห่าง ห่างแฮงนี่นะ ประมาณเกือบ 4 เมตร 5 เมตร โอ้ย หลายกว่านั้นแหม 5 เมตร เกือบ 6 เมตรพุ้นเนาะ